ยุงแตกทืดๆ อยู่กัดขาจะว่าไล่เหมือนปูน่ะ
แปะยุงอีหยังกับมันยุงหลายหายหลายขาดแท้
กินโพดกินโพดเว้ย
อันมื้อนี้งานอีหยังก่อน้อย
งานลอยกระทงแม่แม่
งานลอยกระทง
จ้า
ป๊าด กูว่ามันมาบ่ถืกงาน
เอา
ที่แรกว่ามันมางานลอยอังคาร
โอ้ย ไปดีสมสุขเด้อแม่ไงกูเอ้ย
ไม่ มาถ้าได้ตาย เออ อันรีดร้านได้เสียมารีดได้หลายของ
ใส่ เฮ้ย ผู้ใดว่ารีดเนาะ ตะหลงทางกับบ่แห้งแล้ว
นี่
เออ
อันมางานบุญ ค่ะ อันสิเว้าอันหนึ่งสู่พี่สู่น้องฟังจะได้
อันใดค่ะ
การทำบุญนี่แม่เอ้ย ดีเบิดสู่อันสู่แนวเพิ่นว่า เออ เพิ่นว่าทำจังไดได้จังซั่นเด้แม่
เอา
อีหลีตัวชาติตะกี้ โอชาตินี้ทำหยังเกิดมาชาติหน้าได้อันนั้นเนี่ย หัวหยองๆ จังสี่เพิ่นว่าตะกี้ เพิ่นว่าท่านฝอยขัดหม้อ ท่านฝอยขัดหม้อเลยหัวหยองแม่เอ้ย ผู้ใดหลังกองเพิ่นว่าท่านกุ้ง ผู้ใดลงพุงเพิ่นว่าท่านกระบุงสาย ผู้ใดหน้าไล่ ผู้ใดหน้าไล่เพิ่นว่าท่านบักหูดเด้บัดเนี่ย
เออ
ผู้ใดปากคูดเพิ่นว่าท่านบักหอย แต่ว่าผู้ใดหีหมอยเพิ่นว่าท่านข้าวโพด
ว้าย
ว้าย
กะสิว่าท่านเหมือนหมู่ติอยู่นี่
ท่านกับท่านโพดท่านเหลือ
เป็นหยัง
ท่านเก้ากำ 10 กำ
เออ
แต่ว่าผู้ใดหีดับเพิ่นว่าท่านหม้อนึ่งพุ่นนะ
โอ้ย ถ้าเป็นบุญกฐินกูบ่ซื้อหีแม่มันเด้อหม้อนึ่งใส่
จะซื้อหยังสนะ
ซื้อแนวมันขาวหั่นแหละ
อันแล้วเบิ่ง เล่นหลายผู้เฒ่าสิอยากนอน พะนะ เพิ่นว่าเพิ่นเฉียวมา อย่าเล่นหลาย อันสิพาอีแม่ไปเบิ่งอันนี้ได้บาดเนี่ย
ไปเบิ่งหยังค่ะ
ไปเบิ่งเด็กน้อยฟ้อนกระโปพะนะ
กระโป
เออ จะได้จะเอากระโปบักพร้าวมาเฮ็ดแนวฟ้อนแนวลำพะนะ สิพาไปเบิ่ง
ไปเบิ่งสันติ
เออ เออ เออ
เอา เป็นจังได๋คันแม่พาไปเบิ่งแน่
ไป ไปยาวอาจารย์นักดนตรี
ยับออกแล้วก็ติมือกระโปรงใส่หน้าผากเอาเด้อ เห็นเขาหมู่นั้นเต้นกูก็อยากกินปิ้งกบเนี่ย
จะเป็นบ่เปลี่ยนมา โอ้ย แตกไปไหนก็มาฟ้อน